สวัสดีค่ะ ปรยานะคะ พี่ปอค่ะ วันนี้เรามาคุยต่อเรื่องของ Panaway Panaway เนี่ย อย่างแรกเลยคือมันมีตัว Wintergreen เพราะฉะนั้นเนี่ย Wintergreen เคยบอกแล้วมันมี toxic เพราะฉะนั้นฝามันก็จะเป็นฝาที่เอ่อเป็น safety เป็น safety cap คือเด็กจะเปิดไม่ได้นะคะ มันจะเปิดหมุนไม่ออก เราต้องกดมันลงไป แล้วก็หมุนมันออกมานะคะ บอกแล้วกลิ่นมันคล้ายๆ root beer ค่ะ เพราะว่าเอ่อ wintergreen เนี่ยเอาไว้ใช้ทำส่วนผสมของ root beer ด้วยนะคะ ทีนี้ Panaway เนี่ยใช้ทำอะไร Panaway เนี่ยจะเหมาะเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆ ปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวดกล้ามเนื้อ ทาตรงไหนก็ได้ที่ปวดนะคะ ปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อตรงไหนที่ปวดแล้วก็เมื่อยนะคะเอ่อใช้ได้ใช้ Panaway ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อถ้าเราโดน sunburn นะคะ เหมือนกับว่าเราไปอาบแดดมาเอ่อไปเล่นทะเลแล้วมันโดนแดดเยอะๆนะคะ อันนี้ช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมันมีสารประกอบของเอ่อตัวเอ่อ helichrysum ซึ่งมันจะช่วยเรื่องการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น sunburn พวกนี้ใช้ได้นะคะ แล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือแผลอักเสบ เพราะว่ามันมีเปปเปอร์มินต์แล้วก็มันก็มีตัว wintergreen ซึ่งมันจะช่วยเรื่องของการสมานแผล แล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็พวกที่เราไปชนมาก็ได้นะคะ ที่แบบไปเดินชนอะไรแล้ว มันก็จะมีเขียวๆ อันเนี้ยก็ใช้ Panaway ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือมันใช้สำหรับ muscle แล้วก็จอยเพราะว่ามันมีกานพลู กานพลูซึ่งกานพลูเนี่ยจะรักษาโรคเกาต์แล้วก็โรคโรคปวดตามข้ออะค่ะนั้นมันดีกับกระดูกแล้วก็กับกล้ามเนื้อนั้นอันเนี้ยจะเล่าว่าให้คุณแม่ใช้ตั้งแต่ได้มาวันแรก day one นะคะ เพราะว่าทราบสรรพคุณก็เลยให้คุณแม่ใช้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือเหลือน้อยมากเนี่ยยืมมายืมมาถ่ายอัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปคืน เพราะว่ามันใช้ดีมากและแม่บอกว่ามีอีกไหมนะคะ เพราะว่าเขาปวดหลังเป็นคนแก่ที่หลังค่อมเขาปวดหลัง Panaway เนี่ยทำให้อาการปวดหลังน้อยลง นอกจากนั้นก็ผสมน้ำมันแล้วก็ทาที่ฝ่าเท้าอ๋ออยากจะบอกว่าตัว Panaway เนี่ยทางที่ดีเนี่ยควรจะผสมกับ baby oil หรือว่า coconut oil นะคะ มันก็จะมันไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพน้อยลง แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีสารที่เข้มข้น เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วย dilute แล้วก็ช่วยให้มันซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้นนะคะออของคุณแม่นี่ทาตามแนวกระดูกสันหลัง แล้วก็ทาที่เท้าค่ะ จริงๆทาที่เท้าเนี่ยเพื่อให้การการดูดซึมมันเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้เนี่ยแม่ก็บอกว่า เดินแล้วเดินได้นานขึ้น อย่างปกติเนี่ยเดินได้ประมาณ สิบห้า นาทีคุณแม่ก็จะบอกว่าเดินไม่ไหวเพราะคุณแม่ แปดสิบหก ก็เดินไม่ไหวปวดอย่างเงี้ย แต่ว่าตั้งแต่ใช้ Panaway เนี่ยก็จะเดินได้เกือบครึ่งชั่วโมง ถึงจะรู้สึกว่าโอขาไม่ค่อยมีแรงแล้วเงี้ย คือมันมันเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินของเขาเรียกว่า ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำ Panaway ควรจะมีติดตัวไว้สำหรับโดยเฉพาะคนที่ออกแดดเยอะๆ คนที่เล่นเล่นกีฬาเยอะๆ แล้วก็ คนสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าปวดข้อนะคะ แนะนำ Panaway ติดไว้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ